ปรากฏว่านะครับมาโน่ โพลกิ้งก็จัดเต็มคาราเบลนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่างานนี้นะครับโอ้ยก็มีข่าวอาจจะถึงขั้นช็อกแฟนกระต่ายแก้วเลยก็ว่าได้นะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นนะครับไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับในเรื่องของการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยชุดสู้ศึก AFF สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับก็ล่าสุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่เราทราบกันนะครับทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะครับโอ้โหก็ทีแรกเนี่ยหลายๆคนคาดการณ์กันว่าเอ๊ะมันจะมีพลิกโผหรือไม่อะไรอย่างไรจะมีเซอร์ไพรส์ไหมจะมีหน้าใหม่ติดหรือไม่นะครับปรากฏว่านะครับมาโน่ โพลกิ้งก็จัดเต็มคาราเบลนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่างานนี้นะครับมีทั้งตัวเก๋าแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงๆนะครับติดทีมอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งคราวนี้เองก็นำทัพมาโดยมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้าวัย สามสิบสี่ ปีนะครับเพื่อที่จะไปทำสถิติในเรื่องของดาวซันโวตลอดกาลของรายการนี้นะครับรวมไปถึงอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งวัย สามสิบสอง ปีแล้วรวมไปถึงสารัชอยู่เย็นก็เป็นสามผู้เล่นชุดหลักนะครับที่นำทีมเซตนี้เลยนะครับซึ่งในรายอื่นเนี่ยถ้าผมไล่เรียงกัน ยี่สิบสี่ แข้งเนี่ยคงจะกินเวลาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยืดยาวเกินไปนั่นเองก็มาไล่เรียงเรื่องประเด็นสำคัญเลยแล้วกันนะครับซึ่งในเซต ยี่สิบสี่ คนตรงนี้นะครับมีแข้งแปดรายในชุดแชมป์ครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์นะครับและมีหน้าใหม่ที่เพิ่งมาติดทีมแล้วก็ลงเล่นรายการนี้ครั้งแรกถึง สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับซึ่งก็มีทั้งกำพลกิติพงศ์สรานนท์จักรพันธ์เจริญศักดิ์นะครับชานรงค์ปรเมศฉัตรมงคลเฉลิมศักดิ์สุพนันท์พิรดลอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับที่เพิ่งเคยติดทัพเข้ามาแล้วเราก็จะได้ลุยศึกอาเซียนคัพครั้งแรกของพวกเขานะครับซึ่งก็จะมีเซอร์ไพรส์หน่อยก็จะเป็นในรายของสารวัตรเดชมิตรนะครับที่ไปค้าแข้งอยู่กับเคด้าดารุนอามัน เอฟ ซี ในมาเลเซียนะครับก็ไปโชว์ฟอร์มดีที่นั่นนะครับทำให้มาโน่ โพลกิ้งก็เลือกเข้ามาในทีมชุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าได้ comeback กลับมาในรอบน่าจะสามปีเศษเลยนะครับในการกลับมาติดทีมชาติของสารวัตรนะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะโดยมาโน่เนี่ยจะเรียกซ้อมในวันที่หกธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการตัดตัวส่งรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งสุดท้ายนะครับอีกรอบหนึ่งก่อนวันเตะนะฮะแล้วก็จะลงเล่นเกมแรกนะครับเจอกับบรูไนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนั่นเองนะครับก็ภาพรวมเอาจริงแล้วนี่ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะครับกับรายชื่อที่ออกมานะครับก็ทีแรกเนี่ยเหมือนกับว่าลุ้นๆกันอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหมใน เจ็ดสิบห้า แข้งที่เรียกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีหน้าใหม่แล้วก็แบบไม่เคยติดเลยไหมนะครับที่จะเรียกเข้ามานะครับสำหรับมาโน่สุดท้ายแล้วก็ยังมีแกนหลักชุดเดิมๆพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับก็จะมีขาดตัวหลักไปอย่างเช่นชนาธิปสุภโชคนะครับที่จะติดภารกิจ pre-season กับสโมสรต้นสังกัดที่เจลีกนะครับแล้วก็สุภชัยสุพนัทธนวัฒน์นะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากอะไรเท่าไหร่นะครับจะมีตัวหลักๆถึง แปดเก้า คนนะครับที่เคยได้แชมป์ในเที่ยวก่อนนะครับเป้าหมายแน่นอนว่าต้องแชมป์สถานเดียวเท่านั้นนะครับถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยผมบอกเลยเลยว่างานเข้าแน่ๆนะครับสำหรับมาโน่ โพลกิ้งแล้วก็ทีมเซตนี้เลยนะฮะจะมีเกมอุ่นเครื่องสองนัดด้วยกันนะครับที่จะเตรียมทัพกันก็สิบเอ็ดธันวาคมเจอกับเมียนมานะครับแล้วก็วันที่สิบสี่ธันวาคมเจอกับทีมชาติไต้หวันนะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เราจะป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหรือไม่ซึ่งก็จะปรับระบบแล้วนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับก็จะมีเกมเย้าเยือนด้วยในรอบแรกนะครับซึ่งก็น่าจะสร้างความตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายกับทางมาโน่ โพลกิ้งนะครับมากกว่าเที่ยวก่อนแน่นอนนะครับอ่านั่นคือข่าวทีมชาติไทยนะครับอ่าไปที่ข่าว บี จี ปทุมกันนิดนึงนะครับโอ้ยก็มีข่าวอาจจะถึงขั้นช็อกแฟนกระต่ายแก้วเลยก็ว่าได้นะครับเพราะล่าสุดเนี่ยข่าวลือนะครับเตรียมที่จะปล่อยยืมแข้งหลายคนเลยนะครับที่หลุดหลุดออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีทั้งวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับกนกพลบุษปาคมนะครับก็โอ้โหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับหรือว่าจะจัดทีมใหม่หรือจะโละนักเตะเซตของโค้ชเทกุรามาริหรือเปล่าอะไรอย่างไรนะครับอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้เองแฟนๆก็จับตาดูสถานการณ์ตรงนี้กันอยู่นะครับซึ่งเคสที่ผมว่าน่าจะช็อกที่สุดก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่ไปดึงตัวมาจากชลบุรีก่อนอันนี้เนี่ยโอ้โหประโคมข่าวกันแบบว่า Talk of the Town นะครับว่าราคาโอ้โหค่าตัวเนี่ยสามสิบทรงสามสิบล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามาวันนี้จะปล่อยยืมวรชิตไปซะแล้วนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะจริงหรือไม่อย่างไรผมก็ไม่ยืนยันนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่วงในวงนอกวงกลมบุรีอย่างที่บอกไปนะครับก็รอดูว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นจริงโอ้โหก็บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็น่าจะช็อกแฟนๆแน่ๆเลยนะครับงานนี้รอติดตามแล้วกันนะครับอ่ะในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชูปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ